ดูดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนปี 2567 จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนมิถุนายนนี้ความรักจะเป็นอย่างไรนะครับในคลิปนี้เราก็จะดูทั้งคนที่โสดสนิทคนที่เลิกลากันไปแล้วคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนมีคู่ด้วยนะครับดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะครับคนที่โสดสนิทเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องอดีตดูซิ ในเรื่องอดีตนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางราตรีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น1ถ้วยนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่มันยังกุ่นในจิตใจของตัวเรานะครับในสิ่งที่มันเป็นความคิดในสิ่งที่มันเป็นความต้องการหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นการที่คุณเองเนี่ยต้องสร้างพลังใจให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการมีความรักการเจอความรักในรูปแบบใดก็ตามมันเป็นความกังวลใจและมีหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้แล้วก็คุณยังไม่เข้าใจในความเป็นตัวเองนะไพ่ขึ้นมันเหมือนแบบพลังงานที่มัน เหมือนหยดน้ำอะที่ค่อยๆเป็นค่อยไปนะในเรื่องความรักยังไม่ต้องไปทำอะไรเยอะในอดีตนะครับปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นกามเทพนะครับแล้วก็ ขึ้นเป็นในเรื่องของ8เหรียญนะครับในเรื่องต่างๆมันยังคงต้องปล่อยใจนะครับปล่อยจิตปล่อยใจให้สบายๆเนี่ยไพ่ขึ้นกามเทพมีโอกาสความรักที่มันจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับดังนั้นการที่คุณจะสมหวังความรักมันเกิดจากจิตใจที่มันผ่อนคลายจิตใจที่มันไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของอนาคตดูซิว่าอนาคตเป็นอย่างไรนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์นะแล้วก็ขึ้นเป็น5ไม้นะครับในเรื่องของสิ่งที่เป็นความต้องการไพ่คือพระจันทร์เป็นถึงความอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึกตัวคุณเองด้วยนะครับแล้วก็หมายถึงเรื่องของเสน่ห์ได้ด้วยนะในเรื่องของพลังงานที่มันปัจจุบันมีพลังงานของกามเทพมานะครับอนาคตมีพลังงานของพระจันทร์มาก็มีโอกาสที่จะมีเสน่ห์แล้วมีคนเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าจิตใจคุณจะมีความเข้มแข็งมากแค่ไหนด้วยเช่นกันในเรื่องของความรักและเป็นการปรับใจในปัจจุบันให้ดีไม่ต้องไปคิดคาดหวังนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะมากมายให้เป็นไปตามความรู้สึกให้เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นในเรื่องของความรักนั่นเองเรามาดูซิว่าในปัจจุบันนะจะมีคนเข้ามาไหมในเรื่องของความรักดูซิโอกาสความรักมันก็มีเข้ามาไพ่คือแบ่งปันเนี่ยมีคนที่ มาปันใจนะครับมาปันใจให้เราเกิดความรักคืออยู่ตัวคุณเองจะพร้อมหรือเปล่าไพ่คือเป็นความประมาทเป็นความกลัวในเรื่องความรักอดีตที่มันยังเป็นที่แบบเรายังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกตัวคุณเองมากเท่าไหร่นะครับการปรับใจตัวคุณเองให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยการจะมีรับรักที่จะดียิ่งขึ้นมันก็จะมีขึ้นมาได้นะในเรื่องต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยมีเรื่องความฝังใจมีเรื่องความติดอกติดใจในเรื่องอดีตและอยากที่จะมีความคาดหวังที่จะจะมีความรักให้มันดียิ่งขึ้นทำยังไงบ้างการที่คุณเองจะให้ความรักมันสมหวังจะเป็นรูปแบบอย่างไรได้บ้างมันขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยคุณเองเนี่ยจะปรับใจตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนการจัดการหัวจิตหัวใจความรู้สึกต่างๆให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะขึ้นอยู่กับการสร้างพลังงานตัวเองนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เข้ามาเนี่ยอยู่ที่ 70% นะคือทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจด้วยหากใจมันตกลงไปเนี่ยคุณก็มีโอกาสจะสูญเสียรักที่ดีที่จะกำลังเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับลักษณะคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสำหรับลักษณะแรกดูซิว่า เป็นอย่างไรนะครับลักษณะแรกเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักนะคนที่เข้ามาคนนี้นะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเหมือนเขาเป็นคนคลั่งรักระดับหนึ่งเหมือนกันนะในเรื่องของความคลั่งรักตรงนี้นะมันก็ทำให้เราเปิดใจได้ด้วยเหมือนกันเมื่อเราเปิดใจมากขึ้นเนี่ยมันเกิดการศึกษาเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นความรักที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะในเรื่องลักษณะที่เขาก็มีความทุกข์บางอย่างที่คล้ายๆกับเราเหมือนกันในบางอย่างที่มันเป็นความลับซึ่งกันและกันที่มันก็ต้องมีการเรียนรู้มีการปรับทำความเข้าใจนะถ้ารู้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ความรักไปต่อได้มันเหมือนมันเจออะไรมาคล้ายๆกันนะมันก็เลยทำให้มันเรียนรู้มันปรับทำความเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นอีกในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับแล้วเจอคนคลั่งรักตรงนี้ ได้ที่ไหนดูสิปั๊บไพ่ขึ้นพรหมลิขิตนะมีโอกาสจะเจอด้วยความบังเอิญเหมือนกันนะไม่ต้องไปทำอะไรเลยไม่ต้องไปไขว่หาไม่ต้องไปมองหาเลยนะมันจะพบปะพบเจอในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณเองเลยนะครับส่วนสถานที่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะในสถานที่ทำงานนะครับโอกาสที่เป็นไปได้ในสถานที่เราเนี่ยไปท่องเที่ยวนะไปที่นู่นที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ไปผ่อนคลายจิตใจแล้วก็ได้พบรักคนคนนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะดึงดูดจากคนที่ทำงานนะครับในเรื่องของพลังงานที่ได้รับความผ่อนคลายอาจจะไปเที่ยวกับสถานที่ทำงานก็ได้แล้วไปพบปะคนคนนี้นะครับก็มีโอกาสอีกเช่นกันอ่ะดูซิว่าลักษณะต่อไปเป็นอย่างไรลักษณะต่อมานะครับเขาเป็นคนปิดกั้นนะความรู้สึกนะครับให้ขึ้นเป็นปลดล็อกจิตใจของตัวเขาจากการเจอเรานะครับแล้วก็มันเป็นการที่มันระบายความทุกข์ซึ่งกันและกันและเราก็ระบายความทุกข์ให้กับเขานะเป็นการที่เขาเองเป็นผู้ฟังนะผู้ฟังแล้วก็อยากเป็นผู้ให้ด้วยนะเพื่อให้เรามีความสุขนั้นมันเหมือนมันต่างฝ่ายต่างพบเจอความทุกข์คล้ายๆกันแล้วก็ไพ่ขึ้นว่ามันเหมือนเขาเองเนี่ยลักษณะที่ชัดเจนมากๆเหมือนเขาเพิ่งถูกเลิกนะบอกเลิกบอกลาในเรื่องความรักมาแล้วมันเหมือนมาพบปะตัวเราพอดีนะมันเป็นจังหวะที่ได้ทำความรู้จักกันมันเป็นจังหวะที่ทำให้เรารู้สึกดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับดูซิว่าแล้วเจอคนคนนี้ได้ที่ไหนดูซิ สถานที่นะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่อาจจะเป็นในเรื่องของการพบเจอในสถานที่มงคลนะเป็นวัดวาอารามก็ได้เป็นสถานที่เทวสถานก็ได้ก็มีโอกาสที่จะ ได้รับความรักได้รับความสุขเหมือนมันพบปะพบเจอโดยบังเอิญอะไรแบบนี้แต่มันก็มีโอกาสที่จะเคยรู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาขนาดนั้นแต่มันเหมือนโชคพาวาสนาทรงพรหมลิขิตที่จะให้มันทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับมีการพูดมีการคุยมีการไปทานอาหารกันร่วมกันนะครับแล้วก็มีการทำความรู้จักกันซึ่งมันก็ทำให้เป็นโอกาสที่มันคล้ายๆกับความบังเอิญด้วยซ้ำไปในปัจจุบันดังนั้นไม่งั้นไพ่จะคงไม่ขึ้นหรอกในเรื่องของกามเทพเหมือนกามเทพแผงสอนให้เราได้พบกันกับคนที่กำลังเข้ามาดังนั้นเราปรับใจตัวคุณเองให้พร้อมก่อนดีกว่าไม่ว่าจะเจอลักษณะหนึ่งลักษณะสองอย่างไรก็ตามหากใจไม่พร้อมมันก็ยังไปต่อไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเราไพ่จะแนะนำอะไรคุณบ้างนะครับในเรื่องของความรักเลยดูซิสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับคุณเองปรับใจคุณเองเนี่ยให้มีความสบายใจมากขึ้นนะครับในเรื่องของการสร้างพลังจิตพลังใจนะไพ่ขึ้นไปเล่นเกมนะมันหมายถึงการสร้างจิตใจให้ดีขึ้นก่อนแล้วก็การที่คุณจะพบเจอความรักที่ดีเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณเมื่อใจคุณพร้อมใจคุณดีนะการพูดคุยการสานต่อความรักที่มันเข้ามาเนี่ยก็ไปต่อได้ง่ายนะครับในเรื่องของความเคร่งเครียดความกลัวนะความกังวลต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็ต้องปล่อยวางซะบ้างไม่งั้นเนี่ยความรักที่ดีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ยากจากใจคุณเอง ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของวัดนะจะมีโอกาสที่อย่างที่บอกไปว่าลักษณะหนึ่งเนี่ยมันจะเจอทั้งที่วัดเทวสถานต่างๆดังนั้นการที่พาตัวเองไปสถานที่นั้นเนี่ยมันก็มีการเป็นการเพิ่มโอกาสนั้นในเรื่องความรักมากขึ้นแล้วก็ไปในเรื่องของการที่สร้างความมั่นคงทางจิตใจให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของทหารเนี่ยหมายถึงการปรับในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเองให้ดีขึ้นและปรับใจให้มีความมั่นคงการจะเริ่มต้นรักใหม่มันจะได้มีใจที่จะไปเปิดประตูความรักให้มันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นนอนไม่หลับเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่มันมีความกังวลหลายๆอย่างและเราปรับมุมมองนะครับทั้งความเครียดทั้งในเรื่องของความคิดในใจของคุณเองเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นในเรื่องการจะรับรักมีความรักมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างในเรื่องของความรักเลยดูซิไพ่ขึ้นเป็น2ถ้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่มันต้องลุยได้แหละในเรื่องของความรักเพราะมันเริ่มดึงดูดเข้าหาตัวคุณเองมากขึ้นในเรื่องของความรักมันมีโอกาสที่จะเข้ามาหากคุณไม่ลุยตอนนี้ไม่ทำตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากในเรื่องความรักได้ด้วยนะในเรื่องต่างๆไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่โอ้โหไพ่ขึ้นคู่อีกแล้วนะครับไพ่ขึ้นเป็นกามเทพอีกแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่มันมาเกิดขึ้นสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเป็นเรื่องกามเทพในปัจจุบันมีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเนี่ยจะสานต่อไปต่อหรือเปล่านะไพ่ขึ้นเป็นองคุลิมาลคือการที่คุณเองเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากในเรื่องของความผิดพลาดในอดีตในเรื่องของความรักในเรื่องสิ่งที่มันทำผิดพลาดมันก็ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันคุณจะผิดพลาดอีกมันก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตคุณจะผิดพลาดอีกแต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำอย่างไรในปัจจุบันและเรียนรู้อะไรจากอดีตที่มันผ่านมาแล้วและทำความรักที่ดีให้เกิดขึ้นในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับจะดีกว่านะหากคุณเองเนี่ยปรับใจให้พร้อมแล้วก็มุ่งสู่ไปต่อสร้างพลังใจให้ดีเพื่อจะมีความรักที่ดีเนี่ยตามมาได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับอดีตเป็นอย่างไรดูซิอดีตไพ่ขึ้นเป็นสุพรรณมัชชานะครับแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของสามเหรียญนะในเรื่องต่างๆความรักมันเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะครับมันก็เป็นเหมือนแบบเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วก็ทำจิตใจให้มันดียิ่งขึ้นจะดีสุดเลยนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระราบนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น Judgment นะครับในเรื่องของสิ่งที่คุณเองเนี่ยต้องสร้างพลังใจของตัวเองให้ดีและเป็นการตัดสินใจของคุณเนี่ยให้เกิดความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆในเรื่องของสิ่งที่คุณเองต้อง ปรับใจนะแล้วก็เจอตัดสินใจให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นการตั้งเป้าหมายนะเรื่องความรักจะทำอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นการปรับใจให้เข้มแข็งมากขึ้นก็อยู่ที่ตัวคุณเองเลยด้วยเช่นกันนะครับอนาคตล่ะอนาคตนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าวทศรถนะครับแล้วก็ ขึ้นเป็นในเรื่องของ7เหรียญทุกอย่างต้องคอยหมั่นทำความเข้าใจหมั่นสร้างพลังใจตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรักมันก็จะ ค่อยๆนะค่อยๆดีขึ้นจากการปรับใจนะครับการเข้าใจถึงความเป็นตัวตนแล้วก็ปล่อยใจให้มันสบายๆมากขึ้นการที่จะมีความรักที่ดีหรือว่ามีอะไรก็ตามที่มันเข้ามาเรื่องความรักมันก็จะดีขึ้นจากจิตใจของคุณเองด้วยเช่นกันนะครับรู้สึกว่าเราความรักเก่าจะกลับมาไหมดูซิ มันไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่มันต่างฝ่ายต่างก็มีความสุขดีในส่วนที่เป็นแล้วนะในเรื่องของตัวคุณเองเนี่ยเมื่อมีความกล้าหาญมากขึ้นมันเหมือนมันก้าวข้ามสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ไปสร้างความสุขให้บังเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมเนี่ยหมายถึงความรักที่มันจะดีมากขึ้นในอนาคตแต่ว่าสิ่งที่เป็นอนาคตมันไม่ใช่คนเก่ามากกว่าดังนั้นโอกาสเรื่องการกลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับการปรับใจของตัวเองแล้วไปต่อในเรื่องความรักมันก็ดีกว่าเหมือนมันก้าวเดินก้าวออกประตูมาแล้วนะมันไม่มีทางถอยหลังกลับในสิ่งที่มันเป็นมาแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเลวร้ายอะไรนะครับเพียงแค่ว่าคุณปรับใจให้ดีแล้วก็เดินหน้าต่อจะดีสุดเลยนะครับ แล้วดูซิว่าแนวโน้มในเรื่องความรักใหม่ๆนะครับจะมีโอกาสไหมดูซิไพ่ขึ้นว่าเทหมดหน้าตักมีโอกาสที่จะมีคนมาเทใจกับคุณเลยนะในเรื่องความรักมันก็ไม่ต้องไปคิดเยอะเลยมีโอกาสที่จะเข้ามาเองด้วยซ้ำไปโดยที่คุณเองไม่ต้องไปร้องหาไม่ต้องไปเรียกร้องเมื่อถึงเวลาเขาจะเข้ามาหาเราเองในเรื่องความรักใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่มันดึงดูดจากหน้าตาของคุณความเป็นตัวคุณเองอยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเพียงทำใจให้พร้อมเปิดประตูบ้านของคุณเองเนี่ยต้อนรับความรักที่จะเข้ามานะก้าวข้ามอะไรต่างๆไปให้ได้ความทุกข์ต่างๆไปให้ได้เรื่องความรักมันก็จะเติมเต็มนะความสุขของคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิเราไพ่จะแนะนำอะไรไหมดูซิสิ่งที่ไพ่แนะนำนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับใจนะปรับความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นไปเรื่องถ่ายรูปเนี่ย ความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะสิ่งที่มันจะเป็นนะครับไพ่ขึ้นแต่งหน้ามันถึงการปรับลุคทัศนคติความคิดอะไรต่างๆของคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับการปรับใจปรับความรู้สึกหลายอย่างมันก็ทำให้คุณโตขึ้นมุมมองเปลี่ยนขึ้นนะความรักมันก็ดีขึ้นตามความคิดของคุณได้ด้วยนะครับเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบโชคนะครับโชคที่จะมีคนเข้ามาโชคที่จะได้พบพรหมลิขิตที่จะเข้ามาหาคุณเองดังนั้นมันก็ต้องมีการเสี่ยงโชคกันบ้างนะครับเสี่ยงที่จะรักใครสักคนมันก็เหมือนเราไม่รู้หรอกว่าใครคิดอะไรอย่างไรแต่เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันบังเกิดขึ้นนะไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปคิดมากนะครับอย่าไปเทใจจนเกินไปก็เพียงพอในเรื่องความรักต่อมาไพ่คิดว่ามันก็ให้สนุกไปกับชีวิตในห่วงช่วงนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะกับการที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณในเรื่องของความรักทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าหากคุณเครียดกับมันมากจนเกินไปกับความคาดหวังในความรักจนเกินไปมันก็ไม่ช่วยอะไรให้ดียิ่งขึ้นดังนั้นเรามีความสุขกับสิ่งที่จะมีคนเข้ามาดีกว่ามีความสุขในสถานะที่เราเป็นในปัจจุบันดีกว่าเรามานั่งอมทุกข์มานั่งเครียดจนเกินไปมันก็ไม่ช่วยอะไรให้ดียิ่งขึ้นแต่เราปรับใจให้มันดีขึ้นจะดีกว่าเพื่อจะมีความรักที่ดีรอคุณอยู่ในอนาคตนั่นเองนะครับ แล้วดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างเลยซิไพ่ขึ้นในเรื่องของ5ดาบนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น The Hangman นะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ของคุณนี่แหละที่มันขังตัวเองเอาไว้นะในเรื่องความรู้สึกต่างๆเราต้องออกจากกรงได้แล้วออกจากความทุกข์ออกจากความกังวลแล้วก็อย่ารู้สึกผิดในสิ่งที่คุณเคยกระทำมาทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วและดีที่สุดเท่าที่คุณจะคิดได้แล้วนะครับให้กำลังใจตัวเองเยอะๆในเรื่องของไพ่ต่อมาไพ่ขึ้นเป็น เสือสมิงนะครับในเรื่องของพลังงานลบๆของคุณเองนี่แหละนะใครคือพลังงานลบๆที่มันขึ้นมาในจิตใจของคุณเองบางทีมันก็เป็นความคิดที่มันหลอกตัวเองว่ามันจะดีขึ้นนะมันจะดีขึ้นนะแต่คุณต้องยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่มันเป็นไปและเดินหน้าต่อจะดีสุดเลยนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับเอาง่ายๆต้องชำระล้างความทุกข์ร้อนทุกข์ใจเอาง่ายๆถ้าสมมติจิตใจรู้สึกแบบเฮ้ยมันหมองหม่นมันรู้สึกแย่ก็ลองไปอาบน้ำมนต์ก็ได้นะตามวัดวาอารามต่างๆก็ได้ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ที่รับทำสิ่งเหล่านี้จะทำให้ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำหรอกไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายให้เราคิดว่าการอาบน้ำมนต์เพื่อล้างทุกข์ล้างโศกล้างสิ่งไม่ดีล้างความโศกโรคภัยต่างๆให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไปเป็นเรื่องของการที่เราสร้างสติโดยการมีน้ำเข้ามานะตามร่างกายของคุณเองนะครับเหมือนน้ำเป็นสิ่งที่เตือนสติคุณเองให้มีการตื่นมากขึ้นมีสติมากขึ้นในการกระทำอะไรก็ตามการจะมีความรักเหมือนเราล้างทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วและจะเริ่มต้นความรักที่ดีที่จะมาเกิดขึ้นจากปัจจุบันจนถึงอนาคตก็ช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็น พยาครุฑนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเดอะมูนนะครับในเรื่องต่างๆที่มันเกิดความเหงานะมันเกิดจากความชัดเจนนะไพ่ขึ้นเป็นครุฑยุทธนาคนะครับหมายถึงเรื่องของการที่มันมีความพัวพันกับใครสักคนหนึ่งแต่มันก็ยังรู้สึกเหมือนมันเหมือนจะได้ครอบครองแต่ไม่ได้ครอบครองมันเกิดความเหงามันเกิดความไม่ชัดเจนนะมันเกิดความอยากได้อะไรที่มันมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วนคนที่คุยด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นพญาพิเภกขึ้นเป็น3ดาบตัวเขาเองมันมีความทุกข์หลายๆอย่างที่มันผ่านพ้นมาเยอะเขาจึงเลิกเยอะเขาจึงมีเหตุผลเยอะเขาจึงมีข้ออ้างอะไรมากมายสารพัดสารเพนะครับมันทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหน็บนะครับแล้วก็ทำอะไรมากไม่ได้ซึ่งมันต้องใช้ความเข้าใจกันจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วเขาคิดอย่างไรกับเรานะสิ่งที่เขาคิดไปขึ้นเรื่องของการสื่อสารเขาอยากจะคุยกันเยอะๆทำความเข้าใจกันให้มากๆกว่านี้นะครับในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยไม่ใช่เป็นที่เกลียดเรานะไม่ใช่ไม่ชอบเรานะแต่เขาเองเนี่ยก็อยากที่จะให้มันเข้าใจกันมากขึ้นกว่านี้เพราะเขามีความเป็นตัวตนของเขาเขาอยากจะมีความรักที่มันมีความสุขจริงๆและไปต่อกันเรื่อยๆไม่อยากคบๆเลิกๆนะครับอยากที่จะเกิดความชัดเจนที่มันเป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้นจากตัวเขาก่อนนะครับอย่าเพิ่งให้เราเนี่ยเร่งรีบจนเกินไปดีที่สุดเลยไม่งั้นเขาจะเกิดความลำบากใจนะครับแล้วเขาจะเกิดความอึดอัดมันก็ทำให้ ความรักตรงนี้มันก็จบลงได้ไวได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับดูซิว่าเราไพ่จะแนะนำอะไรไหมในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเร่งรีบอย่าเร่งรีบจนเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปให้มันเป็นไปตามความรู้สึกนะครับไพ่ขึ้นพัฒนาการหมายถึงว่าเรื่องราวต่างๆที่มันมีร่วมกันการไปนู่นการไปนี่การพบหาการพูดคุยการที่จะหาเรื่องมาพบปะกันเยอะๆคุยกันมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันบังเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ความกังวลใจของเขาความไม่สบายใจของเขามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันอาจจะต้องพาไปเดทหน่อยพาไปหาความสุขไป กินข้าวไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้มันผ่อนคลายกันมากขึ้นแล้วก็เกิดการพูดคุยแล้วเกิดความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นหนังสือเนี่ยอย่างต่อมาที่ไพ่อยากแนะนำนะคือการศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆเหมือนการที่เราเขียนหนังสือคู่รักของเรานะครับเหมือนเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปให้เรื่องราวมันพาไปให้ บุญภาวาสนาส่งมันพาไปด้วยการกระทำด้วยความเป็นตัวคุณเองนี่แหละในเรื่องความรักมันก็จะค่อยชัดเจนมากขึ้นนะครับการที่เราวาดฝันกันแบบไหนเราอยากจะมีความรักแบบใดมันจะเข้าใจความหมายของความรักของซึ่งกันและกันได้มากยิ่งขึ้นจากประสบการณ์ที่มันพบเจอนะครับดังนั้นไพ่ก็เป็นเข้าป่าคือการเดินทางในเรื่องของความรักทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องใช้เวลานิดนึงที่จะต้องศึกษาดูใจแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ไปต่อในเรื่องของความรักเพียงแค่ว่าอย่าไปเร่งรีบจนเกินไปซึ่งมันจะไม่มีผลดีเท่าไหร่กับเรื่องความรักของคุณเองในช่วงนี้ระวังให้ดีนะครับ มาดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างในเรื่องของความรักเลยซิไพ่ขึ้นไปในเรื่องของ5เหรียญนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือไม้นะครับในเรื่องต่างๆมันเหมือนเป็นการวัดใจคุณเองเหมือนกันนะในเรื่องของการที่จะมีความรักที่ดีแล้วก็การที่จะมีความรักที่มันยั่งยืนเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็เข้าใจถึงความทุกข์เข้าใจถึงความเป็นไปของตัวเขาและก็ตัวเราด้วยนะครับบางอย่างมีความเข้าใจกันได้นะครับบางอย่างมันก็ยังคุยไม่ได้ก็ต้องดูตามหลักตามเวลาให้ดีก็แล้วกันนะในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้มีการเดินทางก็จะดีเหมือนกันการที่จะไปเที่ยวร่วมกันดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นการใช้ความคิดการใช้ความเป็นตัวเรานะครับแล้วก็ความมั่นใจในเรื่องของสิ่งที่เป็นนะในเรื่องของความรักมันจะค่อยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในสิ่งที่ คุณอาจจะต้องสร้างพลังใจตัวคุณเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมและความรักก็จะดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและกด Subscribe นะครับใครที่กด Subscribe แล้วก็ขอให้ความรักปังๆทุกคนเลยนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของความรักคนมีคู่นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาดูในเรื่องของ เจ้าชะตานะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรในเรื่องของคนมีคู่เจ้าชะตานะครับไพ่ขึ้นเป็นราชสีห์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญนะครับในเรื่องของพลังงานทางจิตใจของคุณเองเนี่ยมันต้องมีการปรับใจให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็การที่คุณเองอาจจะมีความทุกข์บางอย่างนะมีความไม่สบายใจบางอย่างในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องก้าวข้ามความรู้สึกต่างๆเนี่ยไปให้ได้นะครับในเรื่องของคู่ของเราล่ะนะครับ คู่ของเราแฟนของเราเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นหนุมานแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือไม้นะครับในเรื่องของพลังงานทางจิตใจเนี่ยความเป็นตัวเขาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะอดกลั้นนะครับการปรับใจ ในเรื่องของการที่จะค่อยๆที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันและตัวเราและตัวเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงที่มันต้องเรียนรู้หลายๆอย่างให้มันไปได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของความรักในอดีตเกิดอะไรขึ้นดูซิอดีตไพ่ขึ้นเป็นนางอิลานะครับแล้วก็ขึ้นเป็น ราชินีถือดาบนะครับในเรื่องต่างๆมันอาจจะมีการควบคุมกันนะครับควบคุมความรู้สึกหลายอย่างที่เฮ้ยบางทีก็เป็นในมุมมองที่ต้องการให้ความรักดีขึ้นนะแต่มันเป็นการที่มองกันในเพียงแค่แบบมุมเดียวนะมุมเรามุมเขามุมเดียวเท่านั้นแต่มันยังไม่เกิดการที่มันคุยกันจริงจังๆนะครับปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น เก้าถ้วยนะครับในเรื่องต่างๆมันต้องยึดมั่นในความสุขของกันและกันในอะไรก็ได้ที่มันทำแล้วมีความสุขแต่ระวังเรื่องของอารมณ์มากกว่าที่มันพุ่งพล่านเกินไปนะบางอย่างมันใช้อารมณ์เป็นเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เกิดการกระทบกระทั่งทางความรู้สึกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็น พญายมนะครับแล้วขึ้นเป็นเดอะฟูลนะในเรื่องต่างๆที่มันเป็นความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นความเป็นเด็กความเป็นความต้องการความต้องการตรงนั้นความต้องการตรงนี้แต่มันต้องยึดฐานความเป็นจริงด้วยนะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันมีร่วมกันและจะทำอย่างไรให้ความรักมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับดูซิว่าแล้วในเรื่องของความรักของเราเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังมีอะไรบ้างดูซิ ข้อควรระวังไปขึ้นการกระทบความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดนะครับเรื่องของการกระทำบางอย่างที่มันยังกระแทกจิตใจกันอยู่มันก็ต้องระวังเรื่องนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงและมีการกระทำบางอย่างที่มันเกิดความรู้สึกก็ต้องใส่ใจกันให้มากขึ้นนะครับให้ขึ้นเป็นแสงสว่างชีวิตหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้ดียิ่งขึ้นจากการที่อาจจะพูดปรักเปาะไปหน่อยพูดโดยไม่คิดไปหน่อยเนี่ยมันมีผลกระทบทางใจกับคู่ของเราค่อนข้างมากดังนั้นเมื่อเราทำให้มันมองเรื่องความสุขใจมากกว่านะความสบายใจของคู่ของเราความสบายใจของเรานะบางอย่างมันก็ต้องให้มันตรงกันมากยิ่งขึ้นและมันจะเกิดการฟังในเรื่องของเหตุผลความเป็นซึ่งกันและกันได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะในเรื่องของความรักอยู่ที่การปรับใจกันอย่างไรมากกว่า เรามาดูคำแนะนำดีกว่านะครับว่าในเรื่องความรักไพ่จะแนะนำอะไรไหมนะเรื่องการร้องไห้ความรู้สึกที่มันกระทบทางจิตใจของคุณเองนะครับสิ่งที่มันเป็นความทุกข์เนี่ยไพ่คือเป็นความยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่มันเป็นไม่ได้ไพ่คือมนต์ดำเป็นถึงการที่บางอย่างมันก็ยอมรับไม่ได้นะถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันผิดก็ตามจะรู้ว่ามันเป็นก็ตามบางอย่างมันก็ต้องอย่าเอาแต่ตัวเองอย่างเดียวมันก็ไม่ดีนักดังนั้นแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมองถึงความสุขของคู่คุณเนี่ยมันคืออะไรนะความสุขของคุณมันคืออะไรแล้วก็มันเป็นการที่หาช่องตรงกลางและเราสร้างความสุขร่วมกันให้ดียิ่งขึ้นนะครับในสิ่งที่มันเป็นความคิด อะไรต่างๆที่มันเป็นความเป็นตัวเรานะแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของการดูซีรีส์นะครับการที่เรามีการปรับใจกันให้ดียิ่งขึ้นในการที่อาจจะหากิจกรรมทำร่วมกันสร้างความสุขร่วมกันเนี่ยสิ่งที่มันเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆที่มันเริ่มต้นใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆที่มันสร้างขึ้นร่วมกันการดูหนังการดูซีรีส์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและไม่ต้องไปคิดอะไรมากในเรื่องอดีตที่มันผ่านมาเราทำปัจจุบันที่ดีที่สุดในเรื่องของความรักมันจะเป็นการเติมเต็มสร้างสิ่งหัวเราะให้กันและกันในเรื่องของความรักสร้างรอยยิ้มให้กันและกันในเรื่องของความรักทุกอย่างมันก็จะค่อยๆประคับประคองและดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันเรื่องความรักจริงๆแล้วแทบไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องหมั่นทำความเข้าใจหมั่นปรับใจในความรักให้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างในเรื่องความรักนะครับไพ่ขึ้นเป็น Temperance นะครับในเรื่องของใจนะเรื่องของการปรับสมดุลแล้วก็ขึ้นเป็น7ถ้วยนะครับในเรื่องต่างๆที่มันเป็นไพ่ขึ้นเป็นคล้ายๆความฝันใช่ไหมในเรื่องของการที่คุณเองอาจจะต้องมีการวางแผนแล้วก็ปรับสมดุลให้ดีในเรื่องของความรักจากปัจจุบันจนถึงอนาคต สร้างมุมมองต่างๆหรือการวางแผนร่วมกันจะทำอะไรร่วมกันสร้างความสุขร่วมกันการไปเที่ยวการที่จะ ฟังกันมากยิ่งขึ้นนะครับการยอมรับกันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักมันก็จะเป็นการปรับในทิศทางที่ดีไพ่ขึ้นในเรื่องของมงคลสมรสนะครับในเรื่องของการสร้างคู่ชีวิตให้มันดียิ่งขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นจากตัวคุณเองในเรื่องของความรักก็ไปทิศทางที่ดีได้นะครับไพ่ขึ้นเป็นเศรษฐีนวโกฏในเรื่องของการ การสร้างบารมีร่วมกันการทำบุญเสริมดวงในเรื่องของความรักของเราทั้งคู่เนี่ยมันก็เสริมแล้วไปต่อกันได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจกันได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เห็นถึงจิตใจกันมากขึ้นแค่ไหนด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และกด Subscribe นะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ